สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC แล้วก็ลูกศิษย์ที่น่ารักทุกคนครับผมผมอาจารย์ลุงครับผมเพจคนธรรมดาก้าวสู่อสังหา100 ล้านครับผมนะเจอกันนะครับอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่หายหน้าหายตาไป 3-4 วันนะครับ ใครเข้ามาแล้วทักทายนะครับกันหน่อยสวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องเต้เข้ามาก่อนเพื่อนขอให้สำเร็จก่อนเพื่อน นะใครที่เข้ามาก่อนสำเร็จก่อนใครเข้ามาที่หลังสำเร็จที่หลัง <laughs> นะไม่ใช่นะครับ แสดงว่าภาพชัดเสียงชัดถ้าชัดเสียงชัดกดเทสมาให้อาจารย์หน่อยนะ11นะครับเพื่อที่จะดูว่าโอเคเสียงชัดภาพชัดนะ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดกันในหัวข้อว่า เราจะต้องซื้อที่ผืนใหญ่นะครับหรือผืนเล็กนะครับ ในการทำโครงการ นะ เพราะว่าเผื่อได้เป็นไอเดียให้กับพวกเรานะครับสำหรับ มือใหม่นะครับแต่ถ้ามือเก่าแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเพราะว่าของเราถ้าเคยสร้างแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่ามันจะไปยังไงมายังไงนะครับแต่มือใหม่เนี่ยนะ จะเอายังไงก่อนนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย สำคัญที่สุดนะครับพวกเราที่เป็นมือเก่าแล้วเนี่ย ก็เคยผ่านมือใหม่มาเหมือนกันนะครับอย่างอาจารย์นะครับกว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับก็เป็นมือใหม่มานะครับฉะนั้นพวกเราต้องเป็นกำลังใจให้กับ นะ น้องๆนะครับคนที่เข้ามาเนี่ยเราเรียกว่าน้องใหม่นะครับหรือมือใหม่นะครับ ตามนะสวัสดีครับผม ตาม YouTube นะครับใช่ครับ ติดตามอยู่นะครับขอบคุณมากนะ เดี๋ยววันนี้เผื่อเอาไอเดียนะครับไปทำนะครับเผื่อบางคน อยากจะเริ่มต้นสร้างบ้านขายอยากจะจับเงินล้านนะครับเหมือนอาจารย์เนี่ยครับเหมือนคนอื่นเนี่ยเริ่มต้นแบบไหนนะครับจะจับที่พื้นใหญ่พื้นเล็กนะครับเดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าของอาจารย์เคยประสบการณ์แบบนี้มานะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะทำโครงการสักอย่างหนึ่งนะครับมัน ถ้าเราจะไปซื้อที่เนี่ยมันทั้งมีข้อดีและข้อเสียนะครับอาจารย์ก็จะพูดรวมๆกันไปนะครับ สมมุติว่าถ้าเราอยากจะสร้างนะครับบ้านขายสักหลังหนึ่งนะถ้าเรามือใหม่เลยนะครับ ถ้าเราไปซื้อที่ผืนเล็กนะครับอาจจะเป็นนะครับ1แปลง50วานะครับหรือ100ตารางวา หรือครึ่งไร่นะครับหรือไร่หนึ่งพวกนี้เขาเรียกว่าขนาดเล็กนะ เอาไม่ถึงไร่นะครับของอาจารย์เรียกว่าขนาดเล็กนะครับถ้าเราซื้อนะครับแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นไงครับ ข้อดีคือเวลานั้นคือเราใช้ทุนมันไม่เยอะ50ตารางวาก็ 200,000 300,000 นะไร่หนึ่งก็อย่าเกิน2ล้านนะ 1.5 ล้านได้ยิ่งดีนะครับถ้าไร่หนึ่งเกิน2ล้านไปแล้วราคาตัวบ้านเนี่ยมันก็จะขายยากเพราะว่าบ้านมันจะ2ล้านอัพขึ้นนะ อย่างของอาจารย์นี่ก็คือห้ามเกิน2ล้านนะครับถ้าเกิน2ล้านไปแล้วนะครับมันรู้สึกว่าต้นทุนมันจะเยอะนะ ถ้าเราซื้อนะครับแบบนี้ มันจะเหมาะสำหรับเงินของเราเวลาเราซื้อไปแล้วนะ เราสร้างนะครับ1งานนะครับก็ขายไปแล้วมันก็หมุนเร็วนะครับ สร้าง50ตารางวาก็หมุนเร็ว2งานหนึ่งได้2หลังก็หมุนเร็วหรือ ไร่หนึ่งทำได้7 ถึง 8หลัง ก็โอเคก็หมุนเร็วนะ ทีนี้พอหมุนเร็วกลายเป็นว่าเราก็ใช้ทุนน้อย นะพอใช้ทุนน้อยเสร็จปุ๊บในการพัฒนาในการ ที่จะขยายน้ำขยายไฟถมดินพวกนี้มันอยู่ในเงินที่เราพอจัดการได้ นะไม่เกิน1ไร่ แต่ข้อเสียของมันก็คือนะอันนั้นคือข้อดีก็คือเราใช้ทุนน้อยขายหมดเร็วไปตรงนั้นตรงนี้ต่อ นะอันนี้คือข้อดีนะ และข้อดีนะครับอีกอันนึงคือสมมติว่าถ้าเราอยู่พื้นที่ตรงนี้ เฮ้ยมันรู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันมีข้อด้อยหรือว่ามันมี ไอ จุดไม่เริ่มเด่นแล้วเราสามารถเคลื่อนย้ายที่จะไปอีกที่อื่นได้ ตรงนี้ไร่หนึ่งงานหนึ่งเฮ้ยไม่ได้ ตรงนี้ขายไม่ work กว่าจะได้ขายนานเดี๋ยวเราไป จังหวัดนั้นไปอำเภอนั้นไปมุมนั้นมุมนี้เราสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย นะ อันนี้คือข้อดีของมัน แต่ข้อเสียนะข้อเสียของมันก็คือ เราจะต้องย้ายบ่อย พอย้ายบ่อยเนี่ยกลายเป็นว่าเราเหนื่อยครับ เราเหนื่อยว่า ไปนี้ ไร่หนึ่งนะ พอไร่หนึ่งเสร็จปุ๊บ ก็ต้องไปหาอีกหาที่ใหม่อีกหาอะไรไปเรื่อยๆปีนี้ได้ตรงนี้ปีหน้าได้ตรงนี้มันเหนื่อยเพราะว่าที่หนึ่งแปลงเนี่ยหรือว่าหนึ่งที่ที่เราจะก่อสร้างเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ หาที่เนี่ยก็รู้สึกยากเหมือนกันนะ คือที่มันมีเยอะแต่ที่ที่ว่าเราจะเหมาะสมในการสร้างบ้านขายเนี่ยมันยาก นะอย่างของอาจารย์เนี่ยหาอยู่ตั้งนานนะแต่ก็ทุกอย่างไม่เกินความสามารถของเรา เฟสหนึ่งของอาจารย์ มาหาหลุดจากวงโคจรนะครับก็คือมันอยู่ในเขตปกติเขตของอำเภออาจารย์น่ะมันจะ เป็นเขตที่เขาก่อสร้างที่แบบสร้างบ้านขายนะแต่ของอาจารย์หลุดออกมาหน่อยนึง มาอยู่พื้นที่ ชาวนา ก็อาจจะเป็นที่ลับๆหน่อยอาจารย์ก็มาซื้อ ไร่หนึ่ง พอไร่หนึ่งเสร็จปุ๊บ ทำการตลาดนะครับไปเร็ว ก็หาซื้อที่นะครับแล้วก็ไปอีกนะเฟส2ก็ไล่ครึ่งแบบนี้ คืออันนี้คือข้อดีไปเร็วจบงานเร็วลงทุนน้อย สามารถเลือกได้ที่ได้ว่าเราจะไปอยู่มุมไหนทำเลนี้ไม่ได้ไปทำเลใหม่ นะอันนี้คือข้อดี ข้อเสียก็คือ มันย้ายบ่อยครับ พอย้ายบ่อยกลายเป็นว่าเราเหนื่อยครับ กว่าจะหาได้นะครับแต่ละที่แต่ละอะไรเนี่ยมันเสียเวลา พอเสียเวลาเสร็จปุ๊บทำให้เราไปครับเสียโอกาสบางทีลูกค้าเนี่ย จะมาซื้อเราหรือว่ามีลูกค้าต่อเนื่องเนี่ย แต่ถ้าเป็นที่อื่นเขาขึ้นก่อนมันก็เลยทำให้เราเสียโอกาส อันนี้คือที่น้อย ทีนี้บางคนบอกว่าอ่ะถ้างั้น เรามาพูดถึงอันที่สองคือพื้นที่มันใหญ่ขึ้น อาจารย์จะเน้นแบบว่า2ไร่ สวัสดีครับผมพี่สุรพงษ์นะ พี่สุรพงษ์อาคารพาณิชย์4หลังขายได้กี่หลังแล้วพี่ นะช่วยแชร์ช่วยเม้มมาหน่อยเพื่อเป็นแรงใจให้กับทุกคนนะพี่สุรพงษ์เนี่ยนะทำอาคารพาณิชย์เหมือนอาจารย์สมัยก่อนนะเริ่มอาคารพาณิชย์นะเริ่มงานหิน <laughs> นะ อาคารพาณิชย์เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าถ้าใครทำแล้วได้ขายเนี่ยนะถือว่าเป็นงานวัดฝีมือนะครับถ้าเกิดว่าทำเลไม่เป๊ะจริงๆเนี่ยนะจะยากหน่อยนึง ทีเนี้ยอาจารย์ก็เลย มาพูดถึงอันที่สองคือ2ไร่ขึ้นนะเอา2ไร่คือพื้นที่ที่มันใหญ่ นะครับ ข้อเสียของแปลงเล็กก็คือ เราจะเพิ่มต้นทุนเพราะว่าที่ของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสมมติว่าถ้าเราซื้อที่อยู่ตรงเนี้ยไร่หนึ่ง ล้านหนึ่งพอเราทำไปเสร็จแล้วนะเราก็จะไปครับ ไป อันที่สองเราไปหาซื้อที่แถวนั้นเขาเห็นเราทำขายดีเขาก็ไปครับ ขยับเป็น1.2 ล้าน1.3 ล้านเนี่ยอย่างเฟสหนึ่งของอาจารย์ซื้อนะครับราคาหนึ่งเฟสสองเพิ่มมาอีกราคาหนึ่งเฟสสามที่จะซื้อที่ข้างๆเพิ่มอีกราคาหนึ่งขยับขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้คือข้อเสียเหมือนกันคือต้นทุนเราจะสูงขึ้น ทีเนี้ยถ้าเรามาอันที่2นะ เราจะ ลงทุนคือแปลงใหญ่เลยนะ ข้อดีก็คือ ต้นทุนเราจะลด เพราะว่าเราซื้อที่เนี่ย ทีเดียวแล้วเราสามารถแบ่งซอยได้เยอะนะ ส่วน เราซื้อเนี่ย2ไร่ ไร่ละ 1.5 ล้าน เราก็3ล้านแล้วเราก็สามารถทำได้15-16 หลังไปเลย นะ ต้นทุนมันก็จะเป็นไงครับจะลดลงยิ่งเราไปซื้อด้านหน้าแล้วด้านหลังต้นทุนก็จะถูกลงถูกลง ด้านหน้าเราซื้อนะอาจจะ 1.5 ล้าน ด้านหลังอาจจะ ไม่ถึงล้านหรือล้านประมาณนี้ถ้าเราซื้อแล้วเราขยายไปเรื่อยๆแบบนี้ อันนี้คือข้อดีของแปลงใหญ่นะ ต้นทุนก็จะถูกหน่อยนะ แต่ถ้าแปลงเล็กก็จะแพง ข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือเวลาเราไปซื้อเนี่ย เราอยู่ยาวเลยครับเราไม่ต้องวิ่ง1 2 1 1เฟส1ไร่ไปซื้ออีกไปซื้ออีกเงี้ยไม่ต้องวิ่ง อยู่กินยาวๆไปเลยครับทำโครงการเนี้ยอยู่สัก3ปี นะอยู่สัก2ปีไม่ต้องไปวิ่งหาเลยครับ นะอยู่ยาวสบายนะครับอย่างของอาจารย์เนี่ยไปเรื่อยไปเรื่อยนะ ถ้าใครอยากสบายนะครับก็จัดไป นะ มีแนวโน้มทำจัดสรรไหมครับผม ยื่น1หลุด1ครับลุ้น1โอเคถ้ามีแบบนี้ก็รู้สึกนะครับอุ่นใจแล้วขอแต่ว่า มีคนมาซื้อนะ เพราะว่าเป็นธรรมชาติของ ลูกค้าที่จะ ซื้อแล้วหลุดแล้วไม่เอาแล้วจองแล้วก็ไม่เอาแบบนี้คือเป็นธรรมชาติของหมู่บ้านอยู่แล้วล่ะเราไม่ต้องไปซีเรียสนะเป็นกำลังใจให้นะ พอเราทำ แล้วนะเราไม่ต้องไปวิ่ง1 2 3 4นะครับ ทำทีเดียวกินยาวๆไปเลยนะครับ ข้อเสียของมันก็มีคือเราจะต้องเป็นครับใช้ทุนเยอะในการที่จะซื้อที่ปกติเรามีทุนนะครับซื้อที่แค่ไร่เดียวก็คือ 1.5 ล้านแต่ทีนี้ถ้าเรามาซื้อ2ไร่เราต้องเป็น3ล้าน เห็นไหม พอ3ล้านเสร็จปุ๊บการพัฒนาก็ต้องเยอะขึ้น นะถมที่ก็ต้องเยอะขึ้นทำกำแพงกันดินก็ต้องเยอะขึ้น ระเบียบอะไรต่างๆก็จะเปลี่ยนไปตามขนาดตามจำนวนเนี่ยมันก็จะเพิ่มต้นทุนของเรามันเพิ่มขึ้น อย่างน้อยๆก็ซื้อที่เขาต้องเพิ่มแน่นอนแหละนะส่วนว่าเราจะสร้างทีละหลังสองหลังไปอันนั้นนะครับเพื่อลดต้นทุนได้นะครับวิธีแก้ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ทีนี้เวลาเราทำนะครับ ใหญ่ไปแล้วเนี่ยนะ มันถ้าเราซื้อที่2ไร่นะมันก็กลายเป็นว่า เราสบายไม่ต้องไป อย่างของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็เริ่มต้นมา1ไร่ ไร่ครึ่งมาเป็น2ไร่ กลายเป็นว่าแปลงที่อาจารย์ซื้อเฟส3เนี่ย2ไร่3งานครับ ตั้งงบไว้ว่าแค่จะเอาแค่ไร่เดียว แต่เจ้าของที่ไม่ขายขายหมดเบิงนั้นหมดแปลงนั้นพอไปวัดมาแล้ว2ไร่3งาน นะเพิ่มต้นทุนไปอีกกลายเป็นว่า เราต้องลงทุนไปนะฉะนั้นพวกเรานะก็ไปพิจารณาว่าเราจะไปเวไหนเวขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะครับมันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมัน อย่าง บางคนนะครับมือใหม่ก็อาจจะ มาเวที่2เลยก็ได้นะครับก็ไปซื้อที่2ไร่อย่างลูกศิษย์ของอาจารย์หลายๆคนนะครับที่มาเรียนล่าสุด ก็ไปซื้อ3ไร่เห็นไหม พอ3ไร่แล้วมันขายถูก มันก็จำเป็นจะต้องจับ เราก็ จับไปนะ ฉะนั้นมาเลยกลายว่าให้พวกเรานะขึ้นอยู่ว่าเราจะเหมาะสมตัดสินใจแบบไหน ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะให้เราไปทีละสเต็ปนะ แต่ถ้าบางคน อยากจะอะไรอะ เริ่มใหม่ๆเลยเหมือนกับ อยากจะฝึกวิชาหน่อย อาจารย์แนะนำว่าไป ที่มาม่าที่มันสมบูรณ์แบบมีน้ำมีไฟมีถนนมีกำแพงกันมีไอ้กำแพงด้านข้างด้านซ้ายก็คือมีแต่ไปสร้างเลยเนี่ยอันนั้นง่ายนะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมนะเพื่อนๆทำอาคารพาณิชย์ได้ความรู้มากนะและ ความอดทนสูงสนุกครับ แปลงเล็กหรือแปลงใหญ่ดีครับอาจารย์พี่มนูนสวัสดีครับผม ถ้าเกิดว่า บางคนยังไม่มีความรู้แล้ว อยากจะฝึกทำ แล้วงบประมาณมีจำกัด อาจารย์แนะนำว่าให้เป็น แปลงเล็ก ไปก่อนเอาลองดูก่อน ไม่เกิน1ไร่ตามจำนวนเงินแต่ถ้าเกิดว่าบางคนมีความรู้แต่ว่ามีเงินแล้วจังหวะที่ว่าจะไปซื้อแปลงใหญ่แล้วมันที่มันถูก ก็จับแปลงใหญ่เลยก็ได้นะอย่างลูกศิษย์ที่มาเรียนนะ ซื้อที่ถูกคือเขาขายแบบถูกๆแต่เขาขาย3ไร่ อาจารย์ก็แนะนำว่าโอเคก็จับไป นะ3 ไร่ แต่มีเทคนิคอีกอันนึง เทคนิคที่เราจะจับแปลงใหญ่นะ เราจะต้อง ดูตลาดนะแถวนั้นก่อน ว่ามันพอเป็นไปได้ไหม นะ พอเป็นไปได้ไหม ถ้าเกิดว่าเราจับที่แปลงใหญ่แล้ว มันขายได้ช้าสมมติว่าเราขายได้สัก6หลัง แล้วกลายเป็นว่า เราเงินเรามันมาจมอยู่ที่แปลงใหญ่ใช่ไหมครับมันกลายเป็นว่าเรา จะต้อง อาจจะไปหาซื้อที่อื่นไม่ได้เพราะว่าของเรามันมาอยู่กับที่แปลงใหญ่แล้ว มันเลยบอกว่าถ้าเราจะจับแปลงใหญ่นะ เราจะต้องดูตรงนี้ด้วยว่ามันสามารถที่จะขายหมดไหม เพราะว่าถ้าขายไม่หมด เงินเรามากองอยู่ตรงนี้พอเงินมากองเสร็จปุ๊บ เราก็ไปต่อที่อื่นไม่ได้ นะตรงนี้ต้องสำรวจตลาดให้ดีก่อน ถ้าเกิดว่าไปแปลงใหญ่เลยเนี่ยนะได้นะ หรืออีกแบบนึงนะ หรืออีกแบบนึง เรา ซอฟดูก่อนซอฟเล็กก่อน อาจจะไร่หนึ่งขายไร่หนึ่งหมดพอไร่หนึ่งหมดเสร็จปุ๊บเราจะมี ประสบการณ์เรารู้ว่าลูกค้าเนี่ยมันสามารถที่จะ มาแถวนี้แหละแถวเนี้ยเราขายหมด มันจะรู้เองโดยอัตโนมัติ เราก็ค่อยเฟสต่อไปเนี่ยเราอาจจะซื้อแปลงใหญ่ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นอย่างของอาจารย์สมมติว่าอาจารย์เนี่ยเฟส2เนี่ยอาจารย์8หลังเนี่ยอาจารย์ขายหมด พอขายหมดเสร็จปุ๊บมันมีความต้องการที่จะมา อาจารย์เลยกล้าซื้อที่แถวนี้2 ถึง 3 ไร่อาจารย์ก็กล้าซื้อ เพราะว่า เราคุกคีอยู่กับ ลูกค้านะ อาจารย์กล้าซื้อที่บริเวณเนี้ย3 ไร่เพราะว่าอาจารย์ก็คิดว่าขายหมด แต่เผอิญ ที่แถวนี้แพง อาจารย์จับไม่ได้ อาจารย์ก็ไปอีกอยู่ฝั่งหนึ่งย้าย นะไปอีกที่หนึ่ง ก็2 ไร่ 3 งาน กลายเป็นว่าเพิ่มงบแต่ว่าอาจารย์มั่นใจว่าขายหมด นะแบบนี้ก็ได้ คือลองยับไปก่อน ชุบชุบชุบยับสักไร่หนึ่งก่อน พอยับเสร็จปุ๊บเราจะรู้ทันทีว่าลูกค้ามา แล้วเราพอจะขายหมดเราก็ค่อยซื้อแปลงใหญ่ ใน ที่แถวนั้นก็ได้ครับนะอีกเวนี้นะ อีกเทคนิคนี้นะครับก็ได้เห็นไหมมันสามารถ ไปได้หลายอย่าง นะสวัสดีครับผมนะ ที่ดิน1ไร่ไม่ควรเกินเท่าไหร่ครับถึงทำโครงการ อย่างประสบการณ์ของผมนะพี่สุรพล พี่สุรจักร ของผมเนี่ย ห้ามเกิน2ล้าน ห้ามเกิน2ล้านนะครับแล้วก็พัฒนา ในที่ ไร่หนึ่งเนี่ยนะพัฒนาอย่าเกินนะครับ500,000เป็น2.5 ล้าน แล้วสร้างเนี่ยเราจะต้องสร้างให้ได้อยู่ประมาณ6 ถึง 8 หลัง แล้วขายนะ ไม่เกิน2ล้านจะขายได้เร็ว แต่ถ้าเกิด2.4 ล้าน จะขายช้า เนี่ยประสบการณ์ที่ผมเคยทำนะห้ามเกิน2ล้าน แล้วก็ พัฒนาอย่าเกิน500,000นะครับ มีถมกำแพงกันดินทำถนนนะขยายน้ำขยายไฟพวกนี้นะครับแล้วก็ สร้างบ้านให้ได้อยู่ประมาณสัก6 ถึง 8 หลัง แล้วทำ ราคาขาย จะเกิน2ล้านขายง่าย แต่ถ้าเกิน2ล้านไม่เกิน2.4 ล้าน ขายยาก นะ นี่เห็นไหม ตามที่ผม คิดไว้นะที่ผมเคยทำเนี่ยที่ผมจดไว้สอนพวกลูกศิษย์เนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนี้ ฉะนั้นเวลาเราไปนะ ทีเนี้ยมันก็ไม่แน่นอนอีก เพราะอะไรไหมคือมันมีแบบนี้อีกอันนึงนะ สมมติว่าถ้าเราไปซื้อที่ อาจจะเป็นที่อยู่ในตัวเมือง พอไปในตัวเมืองเสร็จปุ๊บที่มันแพงมาก พอที่มันแพงมาก เราก่อสร้างพอก่อสร้างเสร็จปุ๊บแต่ขายได้ราคาขายได้สูง ก็ไปได้อีกก็มีนะ ฉะนั้นไม่ว่าเราจะ ซื้อแพงหรือซื้อถูก ให้เราคำนวณแบบนี้ก่อน คือเราจะต้องมาวิเคราะห์โครงการ ของเรานะครับให้ได้ก่อน ว่าไอ้แพงหรือถูกเนี่ยที่เราทำที่เราซื้อเนี่ย แล้วราคาขายเนี่ยขายเท่าไหร่แล้วกำไรเราพอใจไหม เอาแบบนั้นดีกว่า ถ้ากำไรเราทำ ซื้อที่แพงแต่กำไรเราโอเค เราก็จัดไป แต่ถ้าเราซื้อแพงแล้วได้กำไรน้อยก็ไม่โอเคนะครับฉะนั้นมาเลยกลายว่าเราจะต้องวิเคราะห์โครงการในกระดาษ A4 ให้ได้หมด ทุกคนก่อน อย่างผมจะสอนลูกศิษย์การวิเคราะห์โครงการทั้งหมดในกระดาษ A4 ก่อน แล้วคุณค่อยไปหาซื้อที่ หรือว่าคุณมีที่อยู่แล้วก็เอา บางคนไปซื้อที่ก่อนค่อยมาเรียนก็มีก็เอาตรงนั้นมาวิเคราะห์แล้วก็ดูว่าเราพอใจในกำไรเท่านี้ไหมถ้าพอใจก็ลุยไป มันเลยกลายเป็นว่า ซื้อแพงแต่ขายได้กำไรสูงก็โอเคซื้อถูกแต่ขายได้กำไรน้อยก็ไม่โอเค <laughs> นะฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์ใน กระดาษ A4 ของเราให้ได้ก่อนนะ อันนี้นะครับถ้าที่1ไร่นะ ไม่ควรเกิน 1.5 ถึง 2 ล้านอันนี้พอได้พี่ เพราะว่าถ้าสูงกว่านั้นเราต้องขาย สูงพอขายสูงเสร็จปุ๊บ ถึงเราได้กำไรแต่ว่ามันขายยาก นะ อันนี้ไม่ได้ฉะนั้นผมเลยจะต้องโฟกัสอยู่2อย่างนะ ที่ผมทำคือ กำไร เราจะต้องได้พอสมควรที่เราพอใจ อันที่สองสิ่งที่ผมโฟกัสคือราคาขายลูกค้าต้องสามารถที่จะซื้อได้ นะผมโฟกัส2อย่างนี้ บางคน โฟกัสคือกำไรแบบมโหฬารเลย แล้วไปตั้งราคาขายสูงลิ่วเลย พอสูงเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าขายไม่ได้ อันนั้นเขาเรียกว่า กำไรโอเวอร์ครับ เห็นเงินแต่ในตัวหนังกระดาษ แต่จับเงินไม่มีเพราะว่า ขายไม่ได้ มันเลยจะต้องมีความพอดีสองอย่างนี้แหละ กำไร เราก็เอาพอดีแล้ว ราคาขายลูกค้าต้องสามารถที่จะซื้อได้กู้ได้ มันถึงจะ ไปเร็วขายเร็ว ถ้าเกิดว่าสองอย่างนี้ มันไม่สมดุลกันมันก็จะทำให้เราเสียเวลา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราได้กำไรน้อย เพื่อที่จะให้ปล่อยเร็ว เราก็เสียเวลาเสียอะไรนะเสียโอกาสเราอะนะแทนที่จะเอาเงินไปทำอันอื่นแต่ได้กำไรน้อย หรืออันที่สอง กำไรสูงมากเลย ขายยากขายไม่ได้นอนทุน ก็ไปไม่ได้อีก ให้พวกเราโฟกัส2อย่างนี้แหละก็คือกำไรนะครับแล้วก็ ไปได้นะ ฉะนั้นมาเลยว่าให้เราโฟกัส2อย่างนี้นะ ฉะนั้นมันเลยกลายว่าวันนี้นะเอาความรู้ตรงนี้แหละไปนะ ไปดูว่าเราจะซื้อแปลงเล็กแปลงใหญ่ให้ดูจำนวนเงินประสบการณ์ของเราเป็นเกณฑ์แล้วก็ดูกำไรแล้วก็ดู ราคาขายนะครับให้มันสมดุลกันนะครับเนี่ยก็จะเอาพวกนี้ไปรวมๆกันโอเคไหมครับนะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวนะครับเอาไว้เจอกันนะครับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะอาจารย์ก็จะขอตัวไปนะครับทำความสะอาดนะครับ บ้านหลังนี้ก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้มีโอนนะครับส่วน พอโอนแล้วมันมีค่าใช้จ่ายในการโอนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวโอนก่อนนะครับเดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราฟังนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าติดในเรื่องของค่าธรรมเนียมในการโอนเนี่ยนะมีอะไรบ้างนะครับมา2ครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟังครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ